Do while loop เป็นคำสั่งวนรอบที่มีการตรวจสอบว่าจะกระทำซ้ำอีกหรือไม่ ภายหลังจากการกระทำชุดคำสั่งที่กำหนด ดังนั้นชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งแน่ๆ ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายๆคำสั่งอยู่ในวงเล็บหรือคำสั่งว่างก็ได้ While vs do while while ถามก่อนทำ หรือเงื่อนไขจะถูกตรวจสอบก่อนที่จะกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งอาจจะไม่ถูกกระทำเลยก็ได้ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่เริ่มต้น Do while คือทำก่อนถาม เงื่อนไขจะถูกตรวจสอบหลังจากการกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งเสมอ คือตัวอย่างของคำสั่ง while นะคะ นี่คือตัวอย่างของคำสั่ง do while ค่ะ For loop คือรูปแบบของกำหนดค่าเริ่มต้น เงื่อนไข ปรับปรุงค่า การกำหนดค่าเริ่มต้นใช้สำหรับกำหนดค่าเริ่มต้นของตัวแปรควบคุมการวนรอบ เงื่อนไขใช้สำหรับการทดสอบว่าจะต้องวนรอบเพื่อทำชุดคำสั่งที่กำหนดในลูปหรือไม่ โดยจะมีการทดสอบก่อนการวนรอบเสมอ ดังนั้น for loop จึงมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับคำสั่ง while ปรับปรุงค่าใช้สำหรับปรับค่าของตัวแปรควบคุม เพื่อใช้สำหรับหยุดการวนรอบ โดยจะมีการปรับปรุงค่า ตัวแปรควบคุมหลังจากการวนรอบแต่ละครั้ง While loop เปรียบเทียบกับ for loop คำสั่งนี้มีการทำงานดังนี้ คือกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร i มีค่าเท่ากับ 0 ทดสอบว่า i น้อยกว่า 10 หรือถ้าจริงให้ทำชุดคำสั่งในลูปซึ่งมีค่า printf ปรับปรุงค่าของตัวแปรควบคุม i โดยเพิ่มค่า 1 หน่วย คือคำสั่ง i บวกบวก กลับไปขั้นตอนที่ 2 เพื่อทดสอบค่า i ในที่สุดค่าเงื่อนไข i น้อยกว่า 10 ก็จะกลายเป็นเท็จแล้วการวนรอบก็จะยุติค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างค่ะ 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 บวก2บวก3บวกจุดจุดบวก n เท่ากับเท่าไหร่ และนี่คือขั้นตอนการเขียนโค้ดนะคะ Nested for เขียนโปรแกรม C โปรแกรม เพื่อวาดรูปกล่องทึบขนาดกว้างและยาวที่กำหนด Nested for เขียนโปรแกรม C โปรแกรม เพื่อพิมพ์ค่าของผลคูณของหมายเลข แถว และหลัก เมื่อกำหนดค่า n ดังตัวอย่างเมื่อ n เท่ากับ 4 Multiple Control Variable เราสามารถกำหนดตัวแปรควบคุมมากกว่าหนึ่งตัวได้ให้ใช้คอมมาคั่นคำสั่งในแต่ละส่วนดังตัวอย่าง คำสั่ง break และคำสั่ง continue คำสั่ง break ใช้ได้ในคำสั่ง switch หรือคำสั่งวนรอบใด ๆ เพื่อสั่งให้หยุดการทำงานทันทีทันใด แล้วให้ไปทำคำสั่งต่อไปหลังลูป ถ้าคำสั่งเบรกอยู่ในโครงสร้างที่ซ้อนอยู่ภายใน ก็จะมีผลให้หยุดการทำงานภายในโครงสร้างภายในเท่านั้น คำสั่ง continue ใช้ได้เฉพาะกับคำสั่งวนรอบเท่านั้น คำสั่ง continue มีผลทำให้หยุดการทำงานเฉพาะในรอบปัจจุบันเท่านั้น โดยจะข้ามในส่วนของคำสั่งที่เหลือ แล้วกลับไปยังต้นลูปเพื่อทำงานในรอบต่อไป คือตัวอย่างการเขียนโค้ดนะคะ คือตัวอย่างการเขียนโค้ดตัวอย่างคำสั่ง for นะคะ